Hai semua กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายวิชาสนทนาภาษามลายูเพื่อการซื้อขายนะคะ หรือว่าการศึกษาภาษามลายูเพื่อการซื้อขายนะคะ ในบทนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับบทที่สามนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการกล่าวทักทายนะคะ ภาษามลายูจะเรียกว่า kata sapaan นะคะ โดยบทที่สามนี้นะคะ จะมีหัวข้อย่อยทั้งหมดสามหัวข้อย่อยนะคะ แล้ว ในวิดีโอนี้นะคะเราจะเรียนหัวข้อย่อยในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือการทักทายต้อนรับลูกค้านะคะ ภาษามลายูจะเรียกว่า kata sapaan kepada pelanggan นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าเนื้อหาในบทที่สามนะคะ เรามารู้กันก่อนนะคะว่าวัตถุประสงค์ในรายวิชานี้เราจะเรียนรู้เนี่ยเราได้อะไร วิชานี้นะคะเราสามารถฟังพูดแล้วก็สนทนานะคะ เพื่อการซื้อสินค้าแล้วก็การขายสินค้าต่างๆนะคะ โดยผู้เรียนนะคะจะได้กล่าวทักทายต้อนรับลูกค้าได้ นอกจากนั้นก็คือกล่าวแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถตัดสินใจเลือกสินค้าได้นะคะ เราจะมีกฎวิธีในการพูดจายังไงนะคะ แล้วก็อันที่สามนะคะก็คือกล่าวขอโทษและกล่าวขอบคุณแก่ลูกค้านะคะ กล่าวขอโทษในกรณีที่ว่าสินค้าของเราเสียหายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวในบทนี้เราจะเรียนกัน ค่ะ โดยบทที่สามอันนี้นะคะ ก็คือการกล่าวทักทายต้อนรับลูกค้านะคะ แบบระบุเวลาเนี่ยในภาษามลายูจะมีคำว่า selamat pagi นะคะซึ่งแปลว่าสวัสดีตอนเช้า selamat tengah hari สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ selamat petang สวัสดีตอนเย็นนะคะ ก็คือจะเป็นการกล่าวทักทายที่แบบระบุเวลานะคะ ถ้าเป็นกล่าวทักทายแบบ ปกติทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ลูกค้าก็แล้วแต่นะคะ เราก็ สามารถทักทายแบบ selamat datang นะคะ ยินดีต้อนรับถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามายังร้านนะคะ แล้วก็บอกว่า selamat datang ke kedai อะไรอะไรนะคะ เช่นตัวอย่างประโยคนะคะ ในการทักทายต้อนรับลูกค้านะคะ เช่น selamat datang anda mahu apa ใช่ไหมคะอ่าคุณต้องการอะไรอ่า นะคะ ประโยคเหล่านี้สำคัญมากนะคะสำหรับผู้ขายนะคะในการที่จะต้อนรับลูกค้ากรณีที่ลูกค้าเข้ามายังร้านใช่ไหมคะอ่าหรือ Encik mahu cari apa ใช่ไหมคะหรือว่า anda mahu membeli apa อันนี้ก็คือการตั้งคำถามสำหรับลูกค้าเวลาเข้าร้านว่าจะจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอ่าในส่วนในร้านอาหารก็จะมี สำนวนนะคะที่เจอบ่อยๆอย่างเช่น anda nak pesan apa คุณต้องการสั่งอะไรใช่ไหมคะหรือว่า boleh saya ambil pesanan anda sekarang ก็จะหมายถึงฉันสามารถรับออเดอร์ของคุณตอนนี้ได้หรือไม่นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นประโยคนะคะตัวอย่างประโยคที่ใช้ในร้านต่างๆนะคะหรือว่าลูกค้า ตรงนี้จะเป็นอ่าผู้ขายนะคะที่ใช้กล่าวแก่ลูกค้าที่มายังร้านนะคะอ่ะโอเคค่ะอ่าแล้วก็ได้เรียนรู้คร่าวๆนะคะเกี่ยวกับประโยคที่ใช้ในกรณีที่ว่าเราทักทายนะคะทักทายลูกค้านะคะอ่าทีนี้เรามาฟังบทสนทนากันนะคะว่าประโยคหรือว่าคำศัพท์ต่างๆที่ใช้ในการทักทายลูกค้านี่มีแบบไหนบ้างนะคะเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันต่อไปนี้ค่ะเชิญฟังได้เลยค่ะ
Selamat pagi. Puan mahu cari apa?
Saya mahu cenderamata. Kedai ini ada cenderamata macam mana untuk bagi ke tetamu dari luar negara? Boleh sarankan tak?
Boleh sangat, Puan. Bagaimana dengan ukiran perahu kolek ini? Ia sesuai untuk menjadi cenderamata kepada tetamu dari luar negara kerana barang ini menjadi lambang tempatan ini. Dan ramai pelanggan saya yang beli barang ini untuk dihadiahkan kepada tetamu terhormat.
Cantik juga ya. Baiklah, saya ambil yang ini. Berapa harganya?
Harganya dua ribu baht, Puan.
Saya nak beli dua. Boleh kurangkan sedikit?
Boleh, Puan. Saya bagi Puan untuk dua buah tiga ribu lima ratus baht. Boleh?
Ya, boleh. Ini duitnya.
Terima kasih, Puan. Lain kali datang lagi ya. Selamat jalan, Puan. Selamat datang ke restoran Safari. Boleh saya tahu, anda datang berapa orang?
Kami datang sekeluarga, lima orang.
Baiklah, Puan sila duduk di meja ini ya.
Ya, terima kasih.
Ini menu kedai kami. Menu istimewa di kedai kami ialah nasi Arab dan makanan Thai.
Menarik. Kami suka makanan Arab dan Thai. Kami nak pesan satu set nasi biryani kambing, dua ketul ayam goreng, dua pinggan nasi goreng tom yam, seset nasi sup tulang dan lima gelas air jus oren.
Baiklah, sila tunggu sekejap ya.
Kami sudah makan semua makanan yang kami pesan tadi. Sedap semuanya. Tolong kira berapa harganya.
Terima kasih, Puan. Sekejap ya.
Ya.
Harga semuanya seribu seratus baht, Puan.
Tidak mahal sangat. Nah, ini wangnya.
Ini wang baki, Puan.
Ya, terima kasih.
Terima kasih kerana memilih restoran kami untuk makan tengah hari ini. Lain kali jemput datang lagi ya, Puan.
โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ได้ฟังบทสนทนาไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่อยู่ในบทสนทนากันดีกว่านะคะ ว่าจะมีคำศัพท์ใหม่อะไรบ้างนะคะอ่าคำที่หนึ่งนะคะคำว่า cenderamata cenderamata แปลว่าของที่ระลึกนะคะ hadiah hadiah ก็คือของขวัญนะคะต่อไปนะคะคำที่สามก็คือ tetamu tetamu แปลว่าแขกนะคะคำที่สี่นะคะ luar negara luar negara นะคะก็คือต่างประเทศหรือว่าต่างชาตินะคะ sarankan sarankan แปลว่าแนะนำนะคะอ่าต่อไปจะเป็นวลีนะคะวลีก็จะมี ukiran perahu golek นะคะ ukiran perahu golek อันนี้ก็คือชุดแกะสลักเรือกอและนะคะแล้วก็ lambang tempatan lambang tempatan นี่จะเป็นสัญลักษณ์เฉพาะของพื้นที่หรือว่าเหมือนกับเป็นอะไรนะสินค้าโอท็อปอะไรอย่างเงี้ยนะคะสินค้าในพื้นที่ต่างๆนะคะ makanan Arab makanan Arab ก็คืออาหารอาหรับนะคะ makanan Thai makanan Thai แปลว่าอาหารไทยและ makan tengah hari makan tengah hari ก็คือมื้อเที่ยงนะคะ Lain kali jemput datang lagi Lain kali jemput datang lagi อันนี้ก็จะเป็นศัพท์นะคะอาจจะเป็นประโยคนะคะก็คือวันหลังเชิญมาใหม่นะ